ใหญ่อีกแล้ว
กินได้แล้วแหละ
เนี่ยได้อีก เหลือให้เวลาอีกหนึ่งวันให้ให้โตกว่านี้เนาะ
อืม
โอเคค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้พบกับสองผู้เสียน้องดิน Channel จ้า เหมือนเดิมแล้วจ้าวันนี้กะสิพาเราหัวเราสวนตอนแรงๆเนาะจ้าเนาะ เอาไปเก็บบักฝรั่งก่อน ค่ะแล้วก็สิพาเลาะเบิ่ง ต้นหมากหลากใหม่ของเฮา ดอกม่วงเฮากับดอกลายเลยน้องกิบเต็ม
ใช่
เอ้ยเจ้ากล้วยเจ้ากล้วยขึ้นมาเลยจ้า ขึ้นมาเลย
อ่า
มา
หายแล้วเนาะ
อ่ะ เก็บฝรั่งไปกินก่อนหน่อยนึงแล้วค่ะเนาะ โอ้นั่นน้องกิบเต็มอ่ะน้องกิบเต็มเดี๋ยวปลาเก็บอ่ะ
ทุกคนน้องน้องคิดเห็นอะไรด้วย
ฮะ อะไรจ๊ะ ฝรั่งเหรอ
เออที่ยังไม่ได้บอกแต่ว่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยวป้าเก็บให้จ้ะ อ่ะเดี๋ยวเก็บฝรั่งให้น้องกิบเต็มก่อน เอาไปถึงมันหนึ่งน้องกิบเต็มเอ้ยเดี๋ยวหาอะไรก่อนเด้อ
ไม่รู้แล้ว
เอาอะไรเกาะดี ไหนไหนไหนอยู่ไหนเนาะ
อืม
ชันปีนสูงกระดอก สูงกระดอกกระเดียอู้
อืม
เพิ่งฮดอ่าพักแล้วจ้ะเนาะ พักเสร็จแล้วเมื่อกี้เอง โอ้
จะได้ไหมเนาะ
สูงสูงสูงขี้เกียจโอ้ย
โอ๊ย ตกแดดก่อนไหม
ลุ่มเลย
เออ
ไหนดูซิลูกหน้าตาเป็นยังไง
เหลืองๆเลยอะ
ไหนดูหน้าตา
เอาออกไปโอ้โห
โอ้ยไม่สวยอ่ะ เน่าหรือเปล่าเนาะเน่าเน่าเอาเน่าทิ้ง
เน่า ถึงใต้ต้นเลย
แสดงว่าเรา เก็บไม่ทันเอามาทางนี้
มา
อันนี้ดีกว่า
ได้ละ
จิ้มจูแล้วจ้า
กิมจู
จิ้มจูอร่อยอร่อยนะจ้านี่ สวยมากหน่วยบ่ใหญ่ดอกยาแต่ว่าเพิ่นน่ะ กรอบอร่อยนะคะเนาะ นี่นี่นี่
ไหนเอ่ย
เพิ่นกับผิวเพิ่นก็บ่สวยดอกนะคะเนาะ อุ้ยหมาเห่าอะไรใช่หมาเราหรือเปล่าเนาะ
แน่นอน
เหรอ มันยาหรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมีใครมาจอดหน้าสวนแล้วก็ไม่รู้ใครก็ไม่
อ๋อ
เก็บให้หมดเลยต้นนี้ มา อ้าวสวยๆอ่า
ไป ไปไปใส่กันไปสวนหนุนดีกว่าปะไปเก็บฝรั่งใส่แดง
โอเค อืม
ไปอ้าวก่อนจะไปเบิง อ่าสวนกล้วยทั้งนู้นเฮาแวะเบิงบักแตงก่อนบักแตงเก็บแล้วเด้อจ้าเด้อเก็บไป ขายแล้วนี่ค่ะ ค่ะบ่หลายแต่ว่ากระดกอยู่ด้วยจ้านี่ค่ะเริ่มใหญ่อีกแล้ว
กินได้แล้วแหละ
เนี่ยเดี๋ยวอีก ให้เวลาอีกหนึ่งวันให้ให้โตกว่านี้เนาะ
โอเค อืม
นี่ค่ะนี่ข้างล่างก็มีนะจ้าเด้อนี่ค่ะ
อุ้ยอันนี้ด้วย
บักแตงคางเนาะค่ะเนาะบักแตงคางบ้านเฮานี่แหละจ้า
อันนี้อันนี้กำลังกินได้เลย
นี่ค่ะ ไหน
ได้ไหม ได้ไหม
อุ้ย หดจมน้ำเลย ยังไม่ได้เอาไว้พร้อมกันนี่ค่ะหน่วยเพิ่น นี่ค่ะ อู้นะคะกระไรอยู่นะคะเนาะ เปิดสปริงเกอร์วงหนึ่งทั้งสายยางน้ำนองเต็มตะลิงเลย
เป็นตะหลิงเลย
แล้วหนองกินเต็มนะ <laughs> น้ำนองเต็มเลยเนี่ย
ตะหลิงนี่ลูกหนึ่ง
นี่ค่ะ ไปแล้วอันนี้ลูกหนึ่ง จ้ะพอได้เก็บอยู่ด้วยจ้าเด้อบักแตงขางเฮา นี่ค่ะ
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว จ้ะ นี่ค่ะอ่ะป้าน้องกินเต็ม
มา
ไปเดินเลยจ้าไปข้างหน้าสวนเราดีกว่าก่อนจะผ่านไปทาง
อ่า มาผ่านมาทางนี้ก่อน
สวนกล้วยนี่ค่ะ พาชมดอกบักม่วงกะหล่อนเนาะค่ะเนาะ
ร้อน
ค่ะเบาแล้วเบาอีกต้นบักม่วงกะหล่อนเฮา
กันร้อนกันร้อน
นี่ค่ะ หรือว่าบักม่วงเบาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะดอกเพิ่นกะ เต็มที่ของเพิ่นแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะหยอดได้ มีหยอดอ่ะได้เพิ่นก็ออกดอกหยอดนั้นเนาะค่ะเนาะออกดอกแห้งปีนี้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเริ่มบานแล้วเนาะค่ะ ดกคือเพิ่นว่าน้องกินเต็ม
อืม
ดกคือเพิ่นว่าบักม่วงปลาเพิ่นว่าม่วงดอกปลาดกค่ะ ที่เพิ่นลงคลิปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะของเฮาก็บ่แพ้เพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบักม่วงบักม่วงเบ้าเนาะกับบักม่วงกะหล่อนบ้านเฮา น้องกินเต็มฮู้บ่ว่าบักม่วงต้นนี้ อายุเท่าไหร่
โอ้เก้าสิบเก้าปี
โอ้นานคือกันนะป้าเกิดมาป้าก็เห็นละบักม่วงต้นนี้ บักม่วงต้นนี้ อ่าตาถวดเพิ่นเป็นคนปลูกไว้เนาะค่ะเนาะมีก่อนเฮาสิเฮ็ดสวนอีกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะบักม่วงต้นนี้ค่ะ เป็นบักม่วงเก่าแก่ของสวนเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ
ปลูกเป็นเมล็ดหรือปลูกเป็นต้น
นี่ค่ะ ปลูกเป็นต้นนี่แหละนี่ค่ะ เป็นบักม่วงที่ตอนเด็กๆนี่ชอบมากเนาะค่ะเนาะค่ะชอบกินเนาะค่ะเนาะ สมัยก่อนเนาะค่ะบักม่วงอ่าพันธุ์อ่าหน่วยใหญ่ๆเพิ่นบ่ค่อยมีเนาะค่ะบ้านเฮามีแต่บักม่วงพันธุ์พื้นบ้านเนาะค่ะเนาะ การนี้คือถือว่าเป็นบักม่วงกะล่อนที่แบบว่า
ดก
เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ ดกทน อร่อยเนาะค่ะเนาะค่ะ กินเปรี้ยวกับอ่าอร่อยเนาะค่ะแต่ป้าหวาน น้ำพริกกับน้ำจิ้มกะปิ อร่อยอร่อยนะน้องกินเต็มนะเคยกินบ่นี่ค่ะ
ไหว ไหว
ในซุกก็อร่อยอร่อยคือกันล่ะ
ที่แต่มะม่วงมัน
ค่ะ นี่ค่ะ สมัยก่อนมะม่วงมันบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะก็จะมีมะม่วงเกษตรนะคะมะม่วงพื้นบ้านโบราณบ้านเฮานี่ล่ะจ้านี่ค่ะ อ่ะไป เลาะสวนไปทั้งพุด มาเบิ่งนี่ค่ะ บักฟักทองที่ยายเพิ่นปลูกไว้เนาะค่ะเนาะนี่ เติบโตเร็วอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ บักอื้อหรือว่าบักฟักทองเนาะค่ะนี่ค่ะเริ่มใหญ่แล้วจ้านี่ค่ะ พูนไปทางโน้นค่ะ พื้นที่ว่างเล็กๆน้อยๆในสวนเฮานี่เนาะค่ะเนาะเฮากะ พอแต่น้ำลดเนาะค่ะเนาะเฮาก็ได้ปลูกของ ปลูกพืชผักไว้เถอะกินเนาะค่ะนี่ค่ะเหลือกินเฮาก็ขายเนาะจ้ะเนาะ อ่ะป้าน้องกินเต็มไปได้ละจ้าไป ยางเลาะสวนมาทางนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทงหน้าเฮากะน้องวัวน้องควายกะได้เข้าบ้านแล้วไปที่เรียบร้อยเขาคอกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ ทงกะว่างแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะผ่านตุน มาไฟเนาะค่ะเนาะ ยังคงออกดอกเรื่อยๆอยู่เนาะค่ะมาไฟของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะสิพาไปเบิ่งบักม่วงแอปเปิลเนาะจ้ะเนาะ บักม่วงแอปเปิลปีนี้เฮาก็ดอกหลายหลายเนาะจ้ะเนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปชมเนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นก็มีแต่ช่อใหญ่ๆยาวๆเนาะค่ะปีนี้ค่ะช่อเพิ่นก็สมบูรณ์เนาะค่ะ ม่วงแอปเปิลเนาะค่ะ บ้านน้องกิ๊บเต็มพาท่านผู้ชมไปเบิ่งแหน่ปะ นี่คือม่วงแอปเปิลเนาะค่ะเนาะนี่ต้นนี้ของเฮา นี่ค่ะดอกปีนี้ค่ะ ถือว่าหลาย อ่ากว่าทุกปีเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อ่าเป็นหน่วยแล้วก็มีเนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะต้นนี้เป็นหมากอ่าเป็นดอกกอนเนาะค่ะเนาะนะคะ เป็นดอกกอนปกติหน่วยแล้วเด้อจ้านี่ค่ะหน่วยเล็กๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กะดอกไปเรื่อยๆจ้ะนี่ค่ะรุ่นนี้สีลายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะดอกเพิ่น ช่อเพิ่นมีแต่ช่อใหญ่ๆงามๆเนาะค่ะเนาะค่ะ มองแอปเปิลนี่ค่ะ ค่ะ หน่วยเพิ่นก็สิใหญ่แห้งเนาะค่ะเนาะ มองแอปเปิลค่ะกะรสชาติกะ ดีเนาะค่ะเนาะค่ะกินลูกหนึ่งค่ะคนเดียวกินมาเบิดเลยเนาะจ้ะเนาะหน่วยเป็นใหญ่เนาะค่ะ ค่ะมองแอปเปิล เป็นมะม่วงที่ ก็ถือว่ารสชาติดีเนาะค่ะเนาะค่ะผู้ใดเคยชิมแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ ถ้าเพิ่นดกอีหลีนี่ค่ะเขาก็ต้องเอาเพิ่นออกแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่างาหักแน่นอนเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นหน่วยเพิ่นเป็นลูกเลยเพิ่นสิใหญ่เนาะค่ะใหญ่แห้งเนาะค่ะ มองแอปเปิลเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ต้นเพิ่นก็สูงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ถ้าสูงกว่านี้ก็ อ่าลูกของบนคงเอาบ่ได้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ กับปล่อยเพิ่น อ่าตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แอปเปิลมองแอปเปิลเนาะจ๊ะนี่ค่ะ บ้านน้องกินเต็มไปสิคำแล้วไปไปรอโซนหนาของเฮาอีกนะคะเนาะไปเบิ่งบกม่วงดอกบกม่วงว่า ม่วงยังแน่เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นตอนนี้กำลังจะเริ่มทยอยทยอยออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็น้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะอ่าต้องขามกันนี่เนาะค่ะเนาะต้องขามคลองนี่ค่ะขามหลองเฮาเนาะค่ะเนาะ เป็นน้ำดอกไม้เนาะค่ะเนาะค่ะปีนี้ก็ ดกใส่ได้อยู่เนาะค่ะเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเขียวเสวยต้นนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ บ่ท่านมีเห็นดอกนะคะเนาะเพิ่นกะ แตกใบอ่อนอยู่นะคะเนาะกับใบแหน่เนาะค่ะเนาะค่ะ ใบเพิ่นแก่แล้วเพิ่นน่าสิออกดอกให้เฮาเนาะค่ะเห็นอยู่ค่ะเนาะ ไปน้องกินเต็มไป โอ้โห สบายเลยจ้า
นั่งตั้งแต่แรกเลย
ตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ
โอ้ปวดขา โอ้น้องกินเต็มปวดขาแล้วให้จังได้เนาะวันเต็มเนาะนี่ค่ะ น้ำเฮาก็ยังมีพอเดี๋ยวหดดูด้วยจ้านี่ค่ะหดสวนหดสวนแล้วจ้ะเนาะ น้องกินเต็ม
ฮะ
ผ่านมาทางนี้ ฝรั่งหงเปาซื้อป่ายังไม่มีเวลามามัดเลย นี่ค่ะ หน่วยเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเดี๋ยวต้องหาเวลามามัดซะแล้ว นี่ค่ะ ก็ถือว่า เพิ่นหน่วยเพิ่นหลายอยู่น้องกินเต็ม โอ้ป่ากับว่าได้ทั้งท่านได้สังเกตเนาะ ค่ะเริ่มไล่ไปเรื่อยๆแล้วค่ะนี่ค่ะ ฝรั่งไหลเมเอ้ยไม่ใช่
ภารกิจ
ฝรั่งใส่แดงฝรั่งหงเปาซื้อเนาะค่ะเนาะโอ้ หน่วยหลายแล้วแล้วสิต้องหาเวลาซะแล้ว
ใช่
น้องกินเต็มหูบ่
เออ
ป่ามาเลี้ยงน้องวัวอยู่แต่สวนเผานี่หูบ่
อ่า
ยากยาก
ทำไม
หัวสิคิดเขาเพิ่นเต้วน้องกินเต็มเอ้ยปาดตากแดดมือเบิดเว้น หอนกะหอน ให้จึงได้บัดทีนี้เวลากับบ่มีกว่า
นอนก็ไม่ได้
อือนั่งก็ไม่ได้ ต้องยืนตากแดด
ยืนอย่างเดียว ต้องยืนอย่างเดียว
ใช่แล้วโอ้ มองต้นนี้แล้วค่ะนอกกระดอก
คิดว่าอย่าดีนะคิดว่าอย่าดี
ดกค่ะ ก็ไม่ดีเลยสิแต่ว่าดีดีอย่างหนึ่งคือน้องวัวเพิ่นมีหญ้าให้กินเนาะ แต่ว่า
ไม่ค่อยไป
เราต้องเฝ้าเขา ตลอดเลย นี่จ้ะ
ถ้าหาหนูก็ค่อยดีหน่อยเนาะ
นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะเนาะกำลังจะดอกนะคะเนาะ ค่ะหงปองสือนี่ค่ะ เดี๋ยวเราออกไปทางโน้นนะคะเนาะเบิ่งกล้วยเบิ่งหยังเท่าแน่นะจ้า เริ่มค่ำแล้วนะคะเนาะ
ไม่มีที่เดินให้แล้ว
ค่ะ ตะเวนตกดินแล้วนะคะ
ไม่มีที่เดินให้แล้วทุกคน
โอ้เป็นเป็นไรจ๊ะ โอ้ต้นดอกอ่าต้นม่วงดอกไม้แห้งน้องกิ๊บเต็มว่าบ่มีทางเดินไปแล้วอ่างาเพิ่น กิ่งเพิ่นค่ะหนมลงมาเนาะค่ะเนาะอ่อนหมดละบางม่วงดกแห้งดอกเนาะค่ะเนาะ บางพันก็ดกแห้งแล้วถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิติดหน่วยอีกบ่เนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวปาดน้ำไปทางโน้นค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่ง กล้วยเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะต้นกล้วยที่เฮา อ่าได้รดน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะอ่าเพิ่นก็สิเป็นนี่เนาะค่ะเนาะ อ่าสวยค่ะลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ สดชื่นสดใสเนาะค่ะต้นกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศยามแรงๆนี่ค่ะ ค่ะชมสวนกล้วยเนาะค่ะเนาะ ชมอ่าหมากใหม่หมากไรในสวนเฮาอ่าทุกอย่างเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ลูกเพิ่นก็เริ่มลายเนาะค่ะเนาะ ค่ะกล้วยของเฮาเนาะค่ะ ไว้ทับทิมจ้าทับทิมสีม่วงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ น้องกินเต็มอยู่ไสเนาะนี่เนาะ น้องกินเต็มว่าไม่มีที่เดินกับแมนคือเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะนี่ทางนี้สิเป็นทางยางเนาะค่ะเนาะไปทางโน้นเนาะค่ะเนาะ ปรากฏว่านี่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงของเฮาดอกหลายแห้งเนาะค่ะเนาะค่ะ โหนมกิ่งลงมาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ปิดเส้นทางยางของน้องกิ๊บปิ๊มเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยจมแน่สักหน่อยหนึ่งเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะก็ก็พอได้ชื่นใจอยู่เนาะค่ะเนาะแนวไปต้นได้กะพอมีดอกม่วงให้เฮาเห็นเนาะค่ะเนาะ แต่กะสิมารอลุ้นนี่เพิ่นแม่นว่าเพิ่นสิติดหน่วยให้เฮาบ่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วง อันนี้น่าจะเป็นน้ำดอกไม้สีม่วง เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะน้ำดอกไม้สีม่วงหรือว่า
ว้าวแต่
พันยังว่าน้องกิ๊บเต็มเหรอเอ๊ะน้ำดอกไม้สีม่วงแหละนี่ค่ะ รสชาติก็ดีคือกันนะจ้านี่ค่ะ นี่ค่ะแต่ละต้นค่ะโอ้ดอกว่าหวานว่าไว้เลยค่ะ จะสิติดว่าติดเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะว่าหลายแห้งอยู่เนาะค่ะโอ้หุ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มา
ว้าว
ค่ะก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะค่ำแล้วไปเดินออกเลยค่ะจานน้องกินเต็มเพราะว่ากลับอ่าค่ำแล้วต้องกลับแล้วเนาะค่ะเนาะ
ทางนี้ทางนี้
ค่ะค่ำกว่านี้บ่ได้แล้วนี่ค่ะ ก็เหมือนว่าในสวนเหมือนมียุงมีอย่างเนาะค่ะเนาะฝนสิมาบ่น้องกินเต็ม มันเหมือนมีแมลงเยอะเลยตอนเย็นๆนี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เหมือนว่าจะมีฝนเองเนาะค่ะ นี่ค่ะโบราณบรรดาค่ะมียุงมี แมงหลายเหมือนฝนจะมีจะมีฝนอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ เห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะนี่ค่ะเพราะนานี่ก็ปกติก็สิเพิ่นสิบ่มีละแมลงเนาะค่ะเนาะ อ่าในในต้นกล้วยเฮานี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะแมลงเหมือนมีแมลง
มีเยอะมาก
เหมือนยุงยุงจะมาเนาะน้องกินเอ้ยไม่ใช่ฝนฝนจะตกเนาะ
ฝน หน้าฝนเหรอหน้าร้อน
เนาะ หน้าร้อนสิ แต่ว่า
หน้าร้อนฝนตกกว่า
อากาศก็แปรปรวนเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็
ตก
อ่าลมเนาะค่ะเนาะค่ะเหมือนจะมีฝนกับบ่ตกจะให้จักเทื่อ ค่ะเบิ่งเพิ่นสิมาบ่ฝนนี่ค่ะค่ะตั้งแต่เกี่ยวเขาแล้วเพิ่นก็บ่เห็นมาจักเทื่อ นี่ค่ะนาสิมา อ่าล้างนั่นล้างนี่ให้เฮาสะอาดเนาะค่ะเนาะเนาะน้องกินเต็มเนาะอ่าต้นหมากหลากไม้เฮาเนาะ
โดน
ค่ะ
เต็ม ไม่โดนกับแมลงแล้ว
<laughs> อ้าวจบคลิปได้แล้วจะกลับบ้านแล้วจ้าจบคลิปฝากยังเนาะจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าพอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ